วันนี้เราอยู่กับ MT-09 ปี 2023 นะจ๊ะ ตัวนี้เครื่อง crossplane 3สูบที่บอกว่าเสียงเร้าใจ หรือว่าเครื่องตัวเดียวกับ R9 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะจ๊ะ แต่ว่าเรื่องอะไรหลายอย่างอาจจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรื่องเสียงกับเรื่ององศานะเท่ากันเลยนะจ๊ะ MT-09 ตัวนี้เป็นรถบอกว่าโคตรแรงนะ CC ก็ค่อนข้างจะเยอะ 800 เกือบ 900 CC นะครับตัวนี้นะ มี crash bar แต่งมาให้ครบๆพร้อมหล่อ ตัวนี้แล้วก็โช้คหน้าก็ได้มาจาก Upside Down เหมือนกันนะโช้คหน้า Upside Down นะ ปรับได้เหมือนกันนะ ปั๊มก็ปั๊มดาวเหมือนกันเนาะ จอ TFT นะโฉมนี้นะ ปี 23 นะ และราคาก็ไม่ได้แรงที่คิดนะ บางคนเขาคิดนะพี่ครับ ตัวใหม่มือหนึ่งโคตรแพงแต่กลายมาเป็นมือสองราคาจับต้องง่ายแน่นอนนะจ๊ะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะ อยู่ประมาณ 285 289 แล้วแต่สภาพรถแล้วแต่ของแต่งนะ แต่ตัวนี้ของแต่งที่ได้มาก็คือท่อนะจ๊ะท่อเป็นท่อไทเทเนียมนะ คือเสียงแม่งแน่นกว่าท่อสเตนเลสแน่นอนนะอาจจะเสียงหูเราจะวัดไม่ได้แต่ถ้าไปวัดในระบบค่อยเสียงจริงนะจะวัดได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนั้นรายหน้าที่อยากได้ MT-09 นะ ก็นึกถึง B.O.Y BIGBIKE ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ต้นๆเท่านั้นนะฮะ60งวด5ปีเนาะก็อยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงเรา ก็เหมือนเดิมเรื่องบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศเข้าก็ฟรีภาษีพรบก็ฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ